มันทำอะไรครับ
เฮาก็แค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนั่นล่ะ เฮาบ่ได้เกิดมาในชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เฮาก็สามารถใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของเฮาได้ บ้านนอกก็คือบ้านนอกหั้นล่ะ จับหยังบายหยังก็เป็นแนวกินไปเบิด แฮ่งสถานการณ์แบบนี้ หากินรอดไปมุมมื้อหนึ่งมันก็สุดยอดแล้ว บ่ต้องไปคิดหยังหลาย ชีวิตมันก็มีแค่นี้ล่ะ คันมันอยู่ใกล้ๆ เฮาสิเอิ้นมันว่าความฝัน แต่คันเฮาเข้าไปใกล้มัน มันสิเปลี่ยนชื่อว่าเป้าหมาย แต่คันมื้อใดมันอยู่ในมือเฮา เฮาสิเอิ้นมันว่าความสุข คันคิดว่าเจ้าของรวยบ่พอ ก็ให้อวยคอไปเบิ่งขอทาน คันคิดว่าเจ้าของบ่สวยบ่หล่อทรมาน ก็ให้งวกคอกลับไปเบิ่งคนพิการที่เพิ่นคลานย่าง ตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจ เฮาก็แค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนั่นล่ะ เฮาบ่ได้เกิดมาในชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เฮาก็สามารถใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของเฮาได้ บ้านนอกก็คือบ้านนอกหั้นล่ะ จับหยังบายหยังก็เป็นแนวกินไปเบิด แฮ่งสถานการณ์แบบนี้ หากินรอดไปมุมมื้อหนึ่งมันก็สุดยอดแล้ว บ่ต้องไปคิดหยังหลาย ชีวิตมันก็มีแค่นี้ล่ะ คันมันอยู่ใกล้ๆ เฮาสิเอิ้นมันว่าความฝัน แต่คันเฮาเข้าไปใกล้มัน มันสิเปลี่ยนชื่อว่าเป้าหมาย แต่คันมื้อใดมันอยู่ในมือเฮา เฮาสิเอิ้นมันว่าความสุข คันคิดว่าเจ้าของรวยบ่พอ ก็ให้อวยคอไปเบิ่งขอทาน คันคิดว่าเจ้าของบ่สวยบ่หล่อทรมาน ก็ให้งวกคอกลับไปเบิ่งคนพิการที่เพิ่นคลานย่าง ตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจ บ่ต้องไปคิดหยังหลาย ชีวิตมันก็มีแค่นี้ล่ะ